สวัสดีครับ เมื่อวันที่ 20 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2449 พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ได้เสด็จพระราชดำเนิน มาทรงเปิดโรงเรียนในเรือ ณ พระราชวังเดิมธนบุรี และได้พระราชทาน พระราชหัตถเลขา ในสมุดเยี่ยมของโรงเรียน ความว่า วันที่ 20 พฤศจิกายน รศ. 125 เราจุฬาลงกรณ์ปล.ได้มาเปิดโรงเรียนนี้ มีความปลื้มใจ ซึ่งได้เห็นการทหารเรือ มีรากหยั่งลงแล้ว จะเป็นที่มั่นสืบไปในภายหน้า ด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้ กองทัพเรือจึงได้ถือเอาวันมหามงคลนี้ เป็นวันกองทัพเรือ และนับเป็นจุดเริ่มต้นของการทหารเรือไทย ตามแบบอารยประเทศ ซึ่งได้มีการพัฒนาความเจริญก้าวหน้ามาเป็นลำดับ ควบคู่ไปกับการเสริมสร้างรากฐานที่มั่นคง ด้วยการขับเคลื่อนนโยบายกองทัพเรือ เพื่อมุ่งสู่วิสัยทัศน์ในการเป็นหน่วยงานความมั่นคงทางทะเล ที่มีบทบาทนำในภูมิภาค และเป็นเลิศในการบริหารจัดการ ตราบจนปัจจุบันเป็นระยะเวลา 116 ปี ในโอกาสวันกองทัพเรือ ผมจึงขอนำผลการปฏิบัติงานที่สำคัญของกองทัพเรือ ในการปฏิบัติภารกิจการป้องกันประเทศ การรักษาความมั่นคงและผลประโยชน์ของชาติทางทะเล รวมถึงการสนับสนุนนโยบายของรัฐบาล ในการพัฒนาประเทศและช่วยเหลือประชาชน มาให้ทุกท่านได้รับทราบดังต่อไปนี้
ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา กองทัพเรือได้ปฏิบัติภารกิจตามหน้าที่ที่ได้รับมอบหมายอย่างเต็มกำลังความสามารถ โดยเฉพาะอย่างยิ่งการพิทักษ์รักษาและเทิดทูนสถาบันพระมหากษัตริย์ กองทัพเรือได้ดำเนินการด้วยการสนับสนุนการดำเนินงานของศูนย์อำนวยการใหญ่จิตอาสาพระราชทานและโครงการจิตอาสาเราทำความดีด้วยหัวใจเพื่อประโยชน์สุขของประชาชน สนองพระบรมราโชบายของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ในการพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชนให้มีความกินดีอยู่ดีและมีจิตใจที่เสียสละเพื่อประโยชน์ต่อส่วนรวม การดำเนินงานตามโครงการพระราชดำริสนองพระราชปณิธานสืบสานรักษาและต่อยอด รวมถึงสร้างการตระหนักรู้ตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง การจัดกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติและกิจกรรมบำเพ็ญสาธารณประโยชน์เพื่อถวายเป็นพระราชกุศลในโอกาสต่างๆในด้านการปฏิบัติภารกิจการป้องกันประเทศการรักษาความมั่นคงและรักษาผลประโยชน์ของชาตินั้นกองทัพเรือได้เตรียมกำลังและดำรงความพร้อมรบถือเป็นภารกิจหลักของกองทัพเรือซึ่งเป็นหลักประกันด้านความมั่นคงของประเทศ กองทัพเรือได้จัดให้มีการฝึกเพื่อเป็นการเตรียมความพร้อมทั้งในด้านขององค์บุคคลองค์วัตถุและองค์ยุทธวิธีอย่างต่อเนื่องทั้งการฝึกในระดับกองทัพเรือเพื่อเป็นการบูรณาการการพัฒนาความพร้อมของหน่วยต่างๆในกองทัพเรืออันจะนำไปสู่การบรรลุวัตถุประสงค์และสอดคล้องกับแนวความคิดในการฝึกว่า รบอย่างไรฝึกอย่างนั้น โดยในปีที่ผ่านมาได้จัดให้มีการฝึกปฏิบัติการให้ความช่วยเหลือด้านมนุษยธรรมและบรรเทาสาธารณภัยโดยการบูรณาการการปฏิบัติกับศรชลหน่วยงานภาครัฐและเอกชนต่างๆรวมถึงจัดให้มีการฝึกร่วมกับประเทศเพื่อนบ้านการฝึกร่วมผสมกับมิตรประเทศ และจัดกำลังทางเรือร่วมกิจกรรมทางเรือนานาชาติหลายรายการรวมทั้งได้เสริมสร้างความสัมพันธ์และความร่วมมือกับมิตรประเทศตามกลไกความร่วมมืออาเซียนและกลไกความร่วมมือทั้งในลักษณะทวิภาคีและพหุภาคีกับประเทศต่างๆในภูมิภาคอย่างต่อเนื่อง นอกจากนั้นกองทัพเรือได้จัดวางกำลังทางทะเลครอบคลุมทั้งฝั่งอ่าวไทยและทะเลอันดามันรวมทั้งจัดวางกำลังทางบกตามแนวชายแดนทางบกในจังหวัดจันทบุรีจังหวัดตราด และจัดวางกำลังทางเรือเพื่อรักษาความสงบเรียบร้อยตลอดลำแม่น้ำโขงด้วยการลาดตระเวนเฝ้าตรวจป้องกันและยับยั้งภัยคุกคามที่จะมีผลกระทบต่ออธิปไตยความมั่นคง ผลประโยชน์ของชาติชีวิตและทรัพย์สินของประชาชนตลอด 24 ชั่วโมง โดยตลอดระยะเวลา 1 ปีที่ผ่านมาสามารถปราบปรามการกระทำผิดกฎหมายทั้งการลักลอบค้าน้ำมันเถื่อนในทะเลการค้ามนุษย์และแรงงานผิดกฎหมาย การลักลอบขนยาเสพติดและสิ่งของหนีภาษี โดยสามารถจับกุมผู้กระทำผิดและยึดของกลางได้เป็นจำนวนมาก ในด้านการให้ความช่วยเหลือพี่น้องประชาชน ซึ่งถือเป็นอีกหนึ่งภารกิจอันสำคัญยิ่ง กองทัพเรือได้มุ่งมั่นทุ่มเทด้วยการระดมสรรพกำลังเข้าแก้ไขสถานการณ์ทั้งในยามปกติเมื่อมีผู้ประสบภัยในทะเล ที่การเดินทางเข้าถึงเป็นไปด้วยความยากลำบากกองทัพเรือได้จัดกำลังทางเรืออากาศยานเข้าพื้นที่เพื่อให้การช่วยเหลืออย่างทันท่วงทีและในยามเกิดภัยพิบัติทั้งภัยแล้งและอุทกภัย กองทัพเรือโดยศูนย์บรรเทาสาธารณภัยกองทัพเรือ ได้สั่งการให้ศูนย์บรรเทาสาธารณภัยกองทัพเรือในพื้นที่ต่างๆที่กองทัพเรือรับผิดชอบเฝ้าติดตามสถานการณ์พร้อมทั้งจัดกำลังพลและยุทโธปกรณ์เข้าให้ความช่วยเหลือพี่น้องประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อนในทันทีที่เกิดเหตุจนเข้าสู่สภาวะปกติ นอกจากนั้นกองทัพเรือได้จัดตั้งศูนย์อำนวยการป้องกันและขจัดมลพิษทางน้ำเนื่องจากน้ำมันกองทัพเรือขึ้นเพื่อทำหน้าที่อำนวยการกำกับการและประสานงานกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทั้งส่วนราชการและภาคเอกชนในการดำเนินการขจัดคราบน้ำมันตั้งแต่เริ่มเกิดเหตุจนสถานการณ์คลี่คลายอาทิ เหตุการณ์น้ำมันรั่วไหลลงสู่ท้องทะเลในพื้นที่จังหวัดระยองเมื่อเดือนมกราคมและเดือนกุมภาพันธ์ 2565 นำมาซึ่งความเสียหายต่อระบบนิเวศและทรัพยากรธรรมชาติรวมถึงสิ่งมีชีวิตใต้ท้องทะเลอย่างประมาณค่ามิได้ ด้านการสนับสนุนนโยบายรัฐบาลในการพัฒนาประเทศ กองทัพเรือได้กำหนดให้มีการส่งเสริมระบบงานวิจัยพัฒนาและนวัตกรรมทางการทหารของกองทัพเรือและรัฐวิสาหกิจในกำกับให้มีประสิทธิภาพสอดคล้องกับทิศทางการพัฒนาอุตสาหกรรมป้องกันประเทศ โดยนำผลการวิจัยเข้าสู่กระบวนการผลิตไว้ใช้ในราชการ ซึ่งสอดคล้องกับนโยบายของรัฐบาลและกระทรวงกลาโหมในการส่งเสริมกิจการอุตสาหกรรมป้องกันประเทศ โดยในปีที่ผ่านมาได้มีการดำเนินการอย่างเป็นรูปธรรมในหลายโครงการอาทิ โครงการวิจัยระบบอากาศยานไร้คนขับเพื่อการลาดตระเวนทางทะเล และโครงการวิจัยระบบป้องกันเพลียงในท่อนำน้ำทะเลสำหรับเรือในกองทัพเรือ นอกจากนี้ยังมีโครงการวิจัยนำร่อง2โครงการเพื่อรองรับโครงการสำคัญในเขตพัฒนาพิเศษภาคตะวันออกหรือ EEC คือโครงการเครื่องบินทะเลและการวิจัยวิศวกรรมวัสดุทางทะเล ซึ่งโครงการและผลงานวิจัยต่างๆเหล่านี้นำไปสู่ความมั่นคงทั้งทางทรัพยากรธรรมชาติและสังคมอย่างยั่งยืน เกิดการพึ่งพาตนเองด้านการวิจัย รวมถึงช่วยลดการนำเข้าหรือการใช้เทคโนโลยีจากต่างประเทศที่มีต้นทุนสูงเพิ่มมูลค่าของผลงานวิจัยและสามารถพัฒนาต่อยอดต่อไปในอนาคตได้
จากผลการดำเนินการต่างๆของกองทัพเรือ ผมขอให้คำมั่นว่า กำลังพลของกองทัพเรือทุกนาย จะปฏิบัติหน้าที่ อย่างเต็มกำลังความสามารถ โดยการมุ่งเน้น การเป็นกองทัพเรือที่มีศักยภาพ ในการปกป้องอธิปไตย มีคุณธรรม ความซื่อสัตย์สุจริต โปร่งใสตรวจสอบได้ และคอยช่วยเหลือประชาชน เพื่อนำไปสู่ การเป็นกองทัพเรือ ที่ประชาชนเชื่อมั่น และภาคภูมิใจ The Trusted Navy ตลอดไป